เก็บแถวนี้ก็พอได้แกงอยู่ดอก
ปาด
แดงไงพอแดง
งามแฮง
สวัสดีนะครับสวัสดีอีกมือครับผม เจอกันอยู่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาเก่านะครับ เดี๋ยววันนี้เข้าป่าอีกรอบละพี่น้องไม่ใช่ละโงกก็เริ่มสิไวๆแน่แล้วเด้อพี่น้อง ก็มีอยู่สีห่างๆครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเก็บเห็ดดินแล้วครับ เห็ดดินก็หมายถึงพวกเห็ดข้าวแป้งเห็ดนาแลเห็ด ที่บ่แม่นเห็ดละโงกครับเขาสิเรียกรวมๆว่าเห็ดดินพี่น้อง สาวกิมกำลังเอา ใบตองห้องตะกร้าอยู่ครับ
เก็บมาแน่นะพี่น้องสงสารดอก
นี่ครับนี่แหละคือเขาเรียกเห็ดดินคือเห็ดตระกูลเห็ดลังแลเห็ดข้าวแป้งเนาะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไดมื้อเฮามื้อนี้
มาลุ้นน้ำกันอีกค่ะมานี่
คือถอดบานแล้วเด้อครับ มาโดนละ <laughs>
แต่บ่ทารถก็กลับเสียด้นนั่นแหละพี่น้อง
ถ้าบ่ว่าถ้ารถก็อยู่มาแค่อาทิตย์เดียวก็กลับ อันนี้เห็ด
เฮ็ดนาแล
นาแล
นาแล
เห็ดนาแลเขาเรียกรวมๆก็คือเห็ดดินเนาะแถวนี้เนาะ
นาแลนานวล นี่ก็จะออกเป็นหมู่เป็นพวกเด้อค่ะ ดอกกำลังงามเลย
ใบตองขึ้นหนาเนาะ บ่ได้ถ้าบ่ได้มีใหม่มาเคลียร์เลย หนานวล หนานวลปุยลุย
แข็งดีครับ
เดินเดิน โอ้เห็ดไข่พี่น้อง
ดอกเขียว นวล
หนานวล
ก็เป็นไงสันจะเอาเป็นหมู
หนานวล
หนานวลเด้อพี่น้อง ใบไม้หนาเนาะ
ไม่นะขาเห็ดกันยาว
เคลียร์จะปีน จุ่มเห็ดหนานวล เห็ดนี่ออกเป็นหมู่ ดอกกำลังงามๆเลย งามค่ะ ดอกงามคักพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่เด้อค่ะ เน่า ส่ำนี้กำลังพอกิน
ดีเอาบ่เห็ด
บ่ ออกนำอันนี้เนาะ ดอกงามงาม
พี่ดอกหนึ่ง ปาดหยัง ยังตุย ในคลองเลยแหล้ว <laughs> ลินดาพาลุยปาด มีศอกหิน
กำลังบาน เออ
ข้างหน้ามีบ่ ต้นจีก็มีเนาะ มีเห็ดไข่แน่เนาะ โอเค เดี๋ยวเก็บก่อนครับ
จูมหลาย
จูมหลาย กำลังเป็นจีเป็นจูมขึ้นเต็มเลย
น้องมึง
พี่ดีจี
ดอกมัน
เห็ดละโงกก็เริ่มบ่มีแล้วเนาะ
วายแล้ว
เริ่มวายแล้วครับ ฝนก็บ่ตกหลายมื้อละ
เห็ดดินแหละพี่น้องต่อไป
หาดอยู่ครับ
เห็ดหน้าแหล่พี่น้อง
เห็ดดอกแข็งดีเนาะ บ่ถืกฝน 3-4 มื้อแล้วครับ 4 มื้อ
ดอกงาม
5 มื้อแล้วว่าเนาะที่ฝนบ่ตก ตอนใหม่ๆนี่ตกทุกมื้อเลยครับ
โอ้ จุ่ม
กีหน่อยๆแล้วแกงแซ่บ สดซอสหนึ่งขึ้นมา 4-5 กี
<laughs>
โอ้ทิ่มอะไม่
เออ
ตายตาย
เลยคักตัวนี้ อืม
มาเลย มาไปจ่อย
นี่คนนะ
เฮ็ดหยัง
หน้าเละ
นาแล
ได้เฮ็ดหยังนี่
นาแลครับ เฮ็ดนาแลเฮ็ดหลังแล
เฮ็ดหน้าเละหลังเละ
เฮ็ดละโงกเบิดแล้วได้บ่เฮ็ดละโงก
มา
สิ
แม่น ไล่สดเริ่มสิ
ครับ
ไล่มึงดู
เป็นหมู่เลย โอ้งามค่ะ
เฮ็ดนี่เฮ็ดขึ้น นี่สิเฮ็ดอะไรทีนี้
ครับนั่นแหละเฮ็ดนาแล ใส่กำลังมานะ ใส่ซ้ำนี้
เนี่ยกำลังลงรถนี่ก็ย่างขึ้นมานี่
ครับ
หน้าเละหน้า เห็ดมันปูเด้อพี่น้อง หน้าแหล่พี่น้อง ดอกงามงาม จูมนี่ กระโปรงพี่น้อง
เปลี่ยนลายครับ
เป็นดงเลยบาด นี่
ถึง
มันเน่า
เก็บมาก็ได้เดียวเอาเลยครับพี่น้อง
เหลือแต่จูงงามๆดอกแข็งๆ
เรียกอะไร
เอาไปได้
จีดหน่อยๆก็ลายเนาะ งามเลยเพชรก็เปลี่ยน มาตะโดนตะนางก็ลังเจอละงูครับ ละงูเหลือง หักไว้จะว่างมันนี่ครับ อุ้ยดอกหน่อยกันนะพี่น้อง
กินบานเนาะ
เก็บไข่ ไงเนาะ จะแตก เฮ็ดบ่ถือฝน
มาถูฝนมา4 มื้อ งาม
แตกมา
แตกมาเนี่ย
เอาเลย ขายาว
เน่าแล้ว
แข็งดีเนาะ กำลังบานกำลังบาน อะไรพี่น้องดอกงามๆเลยครับ
เร็วบ่ โอ้งาม หน้าเหลียใหญ่เด้อพันใหญ่เด้อพี่น้องนี่ แหลปื้อๆ เออ งามค่ะ เป็นหน้าเหลียใหญ่ เกิดหนึ่ง
อะไร ดอกยังไงเลยพี่น้อง จิ้มอ่ะ เฮ็ดนาเลย
งามเนาะ
พี่น้องเฮ็ดนาเลย
ดอกงาม หน้าเหลียใหญ่เด้อค่ะพี่น้องมึง งามแฮง
เหลือจะดอกงามเลยเด้อพี่น้อง
งามแฮง
ไงเลย
ดอกใหญ่ๆแข็งๆ
เมื่อวานจูม
เมื่อวานนี่สิจุ่ม
ไปอยู่บ้านใดก่อ
อ้าวผมจะเป็นประเด็น
โอ
ปลาแดง
้
บักเปเล่กับ ผัวอีเป๊กกับ กับฮู้ สายมดแดงอ่ะ บักเปไหม จักบ่
บอครับ
เอาที่เจ้ามาอยู่ใหม่ถึงจะ
ผมกำลังมาอยู่ได้10 กว่ามื้อ
เอ๊ะ
<laughs>
ผมเอาอยู่ฟังเสียง ที่บ้านเฮือนเสมอ ที่เจ้าไม่เป็นลำไยนะพี่น้อง
บอผมมาเก็บเห็ดซื่อๆเดี๋ยวผมก็กลับบ้าน กลับบุรีรัมย์ครับ
มา มาหาน้องน้ำ
ก็ว่าอยู่ก็ฟังอยู่
<laughs> สำเนียงบ่แม่นบ่ ครับ
ถ้าแล้วนี่ก็ได้ผมเนี้ย
เก็บแถวๆนี้ก็พอได้แกงอยู่ดอก
บาด
แดงไงก็แดง
ผม เนื้อมันไม่เว่าเหนือ
<laughs>
เบิ่งบ่
ข่อยยังติดตามนี่
วันนี้มาพอพี่น้องร้อยเอ็ดครับผมเพิ่นมาอยู่นี่เลยถ้าได้มาจักปีหรอ
พ.ศ. 2519
โอ้
มาแต่ผมกำลังเกิดตอนเนี้ย
แต่เพิ่นน้อยๆตัว
ก็ค่อยได้49ปีนี้อายุข่อย
โอ
40 เท่าไหร่
้
9
49 โอ้
ปีหน้า 50แล้ว
จ้า
เป็นพี่ผมหลายปีอยู่
<laughs> ว่าแต่มาอยู่กำลังมา
<laughs>
49ปีนี้เหรออายุ
อืม
เห็ดแดงพี่น้อง
แต่ก็มาของเรียนที่ใหญ่ที่เลย5 ขวบมา
นะ
5 ขวบ
เห็ดก่อแดงใหญ่พี่น้อง ช่องนั้นเด้อ
นะต้องอย่างซื้อซ่องมัน
ช่องครัวอีสานบ้านทุ่ง
ครัวอีสานบ้านทุ่ง
ข่อยเบิ่งแต่อหย่างก่อน
อันใด
อหย่างก่อนเนาะบ้านดงน้อยแหม
โอ้อีสานบ้านดงน้อย
โอ้ยอีสานบ้านน้อย
บ้านนั่นแหละก็เบิ่งซุมื้อ
อัดครัวอีสานบ้านทุ่งเด้อเขาไปเบิ่งเด้อ
<laughs> นี่เราเสียนตะของได้นี่
ก็สิจำหน้าได้ คลิปไอ้ช่องหาเฮ็ดนี่แหละ
<laughs>
จ้า
กับบ้านนั่นก็หาตัวอย่างเหรออยากกับบ้านดงน้อย
ครับอีสานบ้านดงน้อย
เออ
บ้านดงน้อย
<laughs>
ศึกษาลาฟ้าไปเบิ่งตลอดเลย
ครับครับ
จ้า
อันนี้ข้าเก็บเห็ดบ่เบิ่งซื้อตัวกลับบ้านไปนอนเบิ่ง
อืม
<laughs>
อุ้ยกำลังงามเลย
ตอนนี้ผมไปนอนเบิ่ง
อย่าลืมเด้อครัวอีสานบ้านทุ่ง
โอ้อีสานบ้าน
กับอัน
มันหลายก็กดพ่อ
ครับ
อืม
อยู่มัน เดี๋ยวก็จะเชื่อหาเขาเห็นหน้าเด้อ
กับช่องนั้นเด้อช่อง อีสาน พาลุย
อ๋อ
เคยเห็นบ่อีสานพาลุย
เอ๊ะเห็นเบิดแหละ
อีสานพาลุยกับคนบ้านเนินนี่แหละเจ้าของช่องเขาน่ะ
แต่ว่าข่อยสิเบิ่งมากเบิ่งอันตอนไอ้ เฮ็ดเตี้ยแหม
อ๋อ
โอ้
อร่อยเนื้อแหม
โอ้ช่องกินนั่นบ่
อ๋อต้องกิน
คนบึงกาฬ
กิน โอ้กินกับลูกเพิ่น
คนหนองคายแหม
กินกับลูกชายเพิ่นนั่นบ่
ครับครับ
ก็เบิ่งคนมีเฮ็ดเตี้ย แล้วก็มาเปิดข้อนี่แหละอีสานนี่อย่างก็บ่
สารบ้านดงน้อย
บ้านนกน้อย เจ้าก็ไปหาเห็ดเดี๋ยวนี้ เห็ดก็บ้านคนละบ้าน
จ้า
ช่วงหาเจ้าก็
พี่
ครัวอีสานบ้านทุ่งเด้อ
ช่วยสามบ้าน
กดติดตามให้นำแน่
เห็นหน้าเจ้าได้แล้ว
จ้า
ครับ
บอกก่อนก็บ่เข้าหน้าก็บ่
<laughs> ได้ FC เพิ่มผู้หนึ่งเหรอครับพี่น้อง
อาตีเรื่องมุเจ้ารู้อยู่บ่ แต่เรื่องตลอด
อุ้ยงามแฮงพี่น้อง
ก่อใหญ่เนาะ
สารเจ้ารู้จริง
กอใหญ่
อีกทีหนึ่ง
มีสำนีบ่
บ้านนี้ก็ได้เมียบุรีรัมย์แต่นี้เหรอมาเห็น
อ๋อ อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
ได้เมียอยู่สองคน
อืม ออกหนาตึ๊บเลย
จูงใหญ่ครับพี่น้องเห็ด
ออกหนาหนา
เห็ดนี่ก็กินได้ด้วยครับ ดอกใหญ่พี่น้องแต่ว่าเขาบ่ค่อยนิยมครับ มันสิหื้นครับ กินได้อยู่ ดอกงามๆเลยครับเห็ดลังเล แล้วตอนนี้ก็สิออกไปเรื่อยๆเด้อครับผมแล้วก็สิ
เข้าบ้าน
เข้าบ้านกันครับ
นี่เห็ดยางหลายเนาะ
เห็ดยางหลายๆพี่น้อง เห็ดยาง หลายโพดเห็ด บ่ได้เก็บเอาทุกดอกนะครับถ้าเก็บเอาทุกดอกก็คือสิมีบ่อนใส่ครับ เก็บบางดอกก็ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบางดอกก็บ่ถ่ายครับ หลายโพดเห็ดพี่น้อง ก็สิเก็บเอาหลายโพด
ออกจาก
หกลงดอกหนึ่งพี่น้องเกิดน้ำหินเลยเนาะ
ลงดอก ได้เลย นี่ก็มาคือเก่าพี่น้อง
โอ้ปิดถ่ายคลิปนะครับ
เป็นตา
มันมาดูครับมัน เมื่อยครับพี่น้องทั้งเมื่อยทั้งห่อนมื้อนี้เนาะ ลินดาพาลุยมาทีหลังเขา
ดังแท้
เออมาทีหลังดังกว่า แม่นเก็บเห็ดยางมานำบ่เยอะคือได้หลายแท้ ฮะ
เฮ็ดยางมาสิ
แม่นบ่เนาะอันนี้เนาะตรวจเบิ่ง้ก่อน
โอ อันนี้หมู่หนึ่งหมดนี่
หมานนี้
เก็บเฮ็ดจะได้บ่ตัดขาอยู่นี่
ตรวจเบิ่งก่อน
ตัดแน่ไว้ตัดทางเทิงซื้อแหม
โอ้ยเฮ็ดงามนี่นี่แหมเป็นหมู่เลยบ่ลิ้นนี่
อันนี้เห็ดสะเดยนี่
จ้ะ
ฮะ
นั่นเห็ดนางงัวมาให้แม่
เฮ็ดหนังงัวตัว
นี่แหมเป็นหมู่เลย
เห็ดนางงัว
เอามาให้แม่ย่าจ้ะ
ว่าแต่เห็ด
แม่ยา
อันนั้นเห็ดกาดย่างกาบย่างอิหยัง
แม่ย่าเพิ่นมักกิน
เฮ็ด
เฮ็ดนาเกียว
หรือ
เออหมานทุกคนเนาะมื้อนี้เนาะ
มันเคีย
เออเฮ็ดนาเขียว
เห็ดนาเขียว
นี่แม่ก็ออกเป็นหมู่เป็น
เนี่ยอุ้ยอยู่ใส่ผิด จับเบิ่งแล้วใส่กระตาผิดเนี่ย
อย่าฟังเสียงค่ะ
ลินดาเข้ามาทีหลังเขามาเนาะลินดาพาลุยนี่ครับนา
หนาเลย
เขานี่ล่ะนาลินดาพาลุย
ลินดาพาลุย
วันนี้ก็มาแน่ทุกคนครับผม
หมานทุกคนมีมันก็
อีสานพาลุยครับสวดจุ่มกลุ่มเลยวะ
สารพาลุยสวนจุ่มๆเลย
สวดสวดค่ะวันนี้สวด
มันบ่เห็ดยางมาเนาะข้างล่างกันเนาะ
<laughs> มาแน่เลย
เอาแต่ไปตองใส่หมุนหมุนหมุนไว้เด้ <laughs> ปั่นปั่นไปตองไว้เป็นก้อนเป็นก้อน
เดี๋ยวก็เข้าบ้านกันเด้อครับบัดทีนี้เดี๋ยวมื้อเจอกันไหมครับเดี๋ยวไป จัดการขายเห็ดก่อนครับ พอได้เงินซื้อกินคือว่าแหละพี่น้อง
สายแล้วเนาะวันนี้
ตอนนี้ก็บ๊ายบายครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อครับขอบคุณทุกการติดตามครับผมขอบคุณทุกการรับชมครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ จุงกะ จุงกะจุงกะ สบายดี อ้าว
สวัสดีค่ะ
ตี
โอ้ครับลุง
<laughs>